ทุกคนค่ะวันนี้ขวัญมีหนึ่งสิ่งอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันค่ะ คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะว่าขวัญไปทะเลมา แล้วรูปที่ได้ก็คือสวยมาก แต่ผลที่ได้กลับมาจากทะเลก็คือผิวมีความคล้ำเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าขวัญเป็นคนที่ดูแลผิวอยู่แล้ว แล้วก็ทานวิตามินอยู่แล้ว กลับมาบ้านค่ะพอดีมีตัวบูมกลูต้าช็อตเนี่ยส่งมาพอดีก็เลยอ่ะลองอ่านลองศึกษาดู ตัวนี้นะเขาได้รางวัลการันตีมาจากประเทศเกาหลีค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะมีนวัตกรรม FIR Glutathione ซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครที่แบบรู้หรือว่าศึกษาอยู่แล้วจะรู้ว่ามันดีมากๆในเรื่องของการดูดซึมก็จะมาเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ เป็นซองซองแบบนี้ 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 15 ซองนะคะ แล้วตัวนี้นะจะบอกว่าใน 1 ซองของเขาเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินที่ดูแลผิวเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก superfood หรือว่าจะเป็นนี่เขาบอกว่ามี Q10 ด้วยซึ่ง Q10 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราชินีของการดูแลผิวเลยเนาะมีวิตามิน C A E มีตัวมากิเบอรี่ มีผงสับปะรด คือขวัญอะลองทานแล้วมันจะรสชาติเหมือนนมเปรี้ยวหน่อยๆทุกคนคะแล้วมันง่ายมาก คือมันไม่ต้องชง คือแค่ฉีกซองแบบนี้ค่ะ ตัวเนี้ยพี่โดมปกรณ์ลำเป็นพรีเซนเตอร์นะทุกคน ฉีกซองแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะเทไปใต้ลิ้น มันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆ แล้วมันก็จะช่วย boost ผิวของเราเนี่ยให้กลับมาดูผ่องขึ้นดูใสขึ้น ส่วนตัวเองนะคะ ขวัญก็ลองทานมาประมาณเกือบ 7 วันแล้ว ก็รู้สึกได้ว่าเออมันช่วย boost ผิวจริงๆ แล้วมันก็ไม่มีน้ำตาล คือถ้ามีน้ำตาลขวัญไม่ทานอยู่แล้ว ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปหาดูกันมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบชงทานอะแล้วอันนี้ก็คือพกไปไหนก็ได้สบายมาก แนะนำนะคะ ตัวนี้บูมกลูต้าช็อตค่ะ